สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวกล้องติดรถยนต์ viofo wr1 นะครับ สั่งออนไลน์จากอินเทอร์เน็ตจากร้านค้านะครับ แกะดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง แกะกันนะครับ แพ็กเกจมาอย่างแน่นหนาเลยทีเดียวนะครับ อาจจะแกะยากนิดนึง แกะได้ละ ด้านข้างนะครับ ด้านหน้าของกล่อง แกะออกมาได้แล้วแพ็กเกจของเรา เขาแพ็คมาอย่างแน่นหนาปลอดภัยนะครับ มาอย่างดีเลยนะครับ นี่คืออุปกรณ์นะครับ กล่องอาจจะดูเก่านิดนึง แกะดูสิครับว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง เปิดออกมาแล้วข้างในก็จะมีเนี่ยครับ อุปกรณ์ที่อยู่ด้านในก็จะมี อันแรกก็คือ ขายึดนะครับ กับตัวจุ๊บดูดติดกับกระจกนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวจุ๊บติดกระจกแล้วก็ขายึดนะครับ อันที่สอง โอ้กล่องโฟมอย่างดีเลยนะครับเนี่ย กล่องโฟมอย่างดีเลยนะครับ ตัวกล้องนะครับ นี่คือตัวกล้อง ตัวกล้องที่ให้มานะครับ ขนาดเต็มฝ่ามือพอดีนะครับ ตัวกล้อง ตัวนี้จะไม่มีหน้าจอนะครับ รุ่นนี้เขาจะไม่มีหน้าจอมาให้ จะมีแค่ตัวกล้องนะครับ ก็สามารถที่จะใส่ memory ได้นะครับ ด้านหลังมีไฟสถานะแล้วก็สาย USB นะครับ แล้วก็ขายึดติดกับตัวจุ๊บตัวนี้นะครับ เราจะมาดูภายในนะครับ มีอะไรเพิ่มขึ้นมาอีก ในแพ็กเกจข้างในก็จะมี คาดว่าน่าจะเป็นสายนะครับ แพ็กเกจด้านในนะครับ มีการแกะเช็คละ ด้านในก็จะมีนะครับ เป็นตัวเทปกาว 3M นะครับ ไว้ยึดติดนะครับ แล้วก็มีนี่อะไร สาย USB นะครับ มีแต่สาย USB นะครับ ขนาดยาวมากเลยนะครับ สาย USB ที่เขาให้มานะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่เสียบไฟนะครับ มี USB มาให้ 2 ช่อง ว้าว แต่ว่าเหลือช่องหนึ่งไว้ใช้งานได้นะครับ ขนาดของความจุกระแสไฟฟ้านะครับ 12 โวลต์ถึง 24 โวลต์ DC 5 โวลต์ กระแสวิ่งที่ 3.1 แอมป์นะครับ นี่นะครับ 3.1 แอมป์ ให้กระแสที่แรงนะครับ 3.1 แอมป์นะครับ นี่คืออุปกรณ์ที่ให้มานะครับ ทั้งหมดนะครับ ในราคา 990 บาทนะครับ ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ยังไม่หมด ยังไม่หมด นี่ยังมีตัวนี้ครับ USB แบบสั้นนะครับ USB แบบสั้นนะครับ มาให้อีกหนึ่งสายนะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งาน มีตัวยึดตัวยึดยังมีอีกเยอะครับนี่ตัวยึดแบบใช้กาว 3M เลยนะครับ ยึดติด อย่างดีเลยนะครับ ติดกับกระจกหน้ารถนะครับ ใส่มาแพ็กเกจมาอย่างดีนะครับ นี่คืออุปกรณ์ที่มีนะครับ กับสินค้าราคา 990 บาทของ viofo wr1 นะครับ เป็น ตัวกล้องติดรถยนต์นะครับหรือเรียกว่า Black Box นะครับ ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม